สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ซิม dtac ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน ข้อความ SMS เป็นภาษาไทย กดดอกจัน 107 1 ซับโทรออก นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากเปลี่ยนข้อความ SMS เป็นภาษาอังกฤษ กดดอกจัน 107 ดอกจัน 9 ซับโทรออก นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เปลี่ยนข้อความ SMS เป็นภาษาเมียนมา ให้กดดอกจัน 107 ดอกจันซับแล้วก็โทรออกนะครับเพื่อนๆ จนที่ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนข้อความ SMS เป็นภาษาลาว ให้กดดอกจัน 107 ดอกจัน 6 ซับแล้วโทรออกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าอยากจะเปลี่ยนข้อความ SMS เป็นภาษาจีน ให้กดดอกจัน 107 ดอกจัน 8 ซับแล้วโทรออกนะครับเพื่อนๆ ข้อความของเรา SMS ของเราเวลาเขาส่งมา ก็จะกลายเป็นภาษาตามที่เราต้องการตามรหัสเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ส่วนใครยังไม่รู้หรืออยากจะใช้หรืออยากจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่า เพื่อนๆคนไหนก็แล้วก็ตามแต่ ถ้าอยากจะเปลี่ยน หรือยังไม่รู้ รู้แล้วก็ลืมก็ดี ผมก็เลยเอามาลงรีวิวให้เพื่อนๆดู เพื่อเพื่อนๆเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆ ที่ผมมาลงก็เพราะว่ารีวิวให้เพื่อนๆเห็น ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ซิม dtac อยากจะเปลี่ยนข้อความ SMS ที่เข้ามาให้เป็นภาษาที่ตัวเองถนัดและอ่านออกได้ ให้กดตามนี้เลยนะครับ อันที่หนึ่งก็เป็นภาษาไทย อันที่สองก็เป็นภาษาอังกฤษ อันที่สามก็เป็นภาษาเมียนมา อันที่สี่ก็เป็นภาษาลาว อันที่ห้าก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขอสวัสดีนะครับ